หากใครที่กำลังเห็นคลิปนี้อยู่อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านค่ะนั่นหมายความว่าเราเป็นผู้มีบุญสัมพันธ์ต่อกัน วันนี้ชีวิตของคุณนั้นจะเป็นอย่างไร จะทำยังไงให้เรานั้นมีความสุข และประสบความสำเร็จได้ในวันนี้ เปิดแผนที่ชีวิตลิขิตเอง by ณัฏฐ์หมอใจค่ะ หากคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ กดหัวใจ คอมเมนต์ แล้วแชร์ออกไปให้คนที่คุณรักนะคะ เรื่องราวในวันนี้ของคุณนะคะ อาจจะไม่ได้เป็นไปอย่างที่หัวใจของเราต้องการมากสักเท่าไหร่ค่ะ วันนี้คุณอาจจะต้องมีการตัดสินใจอะไรขั้นเด็ดขาดนะคะ เรื่องราวที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาอย่างยาวนานตลอดช่วงระยะเวลานั้นนะคะ วันนี้เป็นวันที่เราจะได้รวบรวมข้อมูล เป็นวันที่เราจะได้รวบรวมกำลังจิตใจทั้งหมด สิ่งที่เกิดขึ้น เราจะได้ตัดสินใจเลือกทางชีวิตของเราอย่างชัดเจนค่ะ หากมีความสัมพันธ์ใดๆที่ยังไม่มั่นใจนะคะ วันนี้เราต้องค่อยๆไตร่ตรองค่ะ แล้วก็รู้สึกถึงอารมณ์ของตัวเองให้มากขึ้น ให้ระมัดระวังนะคะ การปะทะอารมณ์กับสิ่งที่เราไม่ถูกใจไม่พอใจค่ะ อะไรที่เกิดขึ้นอยากให้ใช้สติให้มากๆนะคะ ไม่ว่าปัญหาอะไรจะเกิดขึ้นมา วันนี้จะเป็นวันที่ดีอีกวันหนึ่ง ถึงแม้ว่าไพ่ใบนี้อาจจะดูแล้วค่อนข้างโหดร้ายสักนิดหนึ่ง แต่นี่คือโอกาสที่คุณจะได้เริ่มต้นใหม่อะไรสักอย่างหนึ่งค่ะ จบเรื่องราวนี้ได้อย่างสมบูรณ์นะคะ ไม่ว่าคุณจะจบแบบใด แต่ที่สำคัญคุณต้องนึกถึงความรู้สึกของตัวเอง นึกถึงหัวใจของตัวเองเป็นสำคัญค่ะว่าเราต้องการเดินทางไปที่อย่างทิศทางใด ถ้าหากว่าวันนี้สิ่งที่เกิดขึ้น ไม่ได้ทำให้หัวใจของเราดี ไม่ได้ทำให้ชีวิตของเราดีขึ้น ก็แค่เลือกเปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนความคิด เปลี่ยนการกระทำ เปลี่ยน mindset ของเราใหม่ ใครที่ไม่ได้เดินทางร่วมกับเรา ใครที่ไม่ได้ทำให้เราดีขึ้น ก็แค่ออกมาจากชีวิตของคนนั้นค่ะ และก้าวต่อไปเลือกเส้นทางของตัวเองนะคะ เพราะชีวิตของคุณคือการเดินทาง ไม่แปลกถ้าหากว่าเราจะคัดใครออกจากชีวิตเรา และนี่คือความเด็ดขาดที่นัดอยากจะให้ทุกคนค่ะ เลือกอะไรก็แล้วแต่ให้อยู่บนความถูกต้องนะคะ และนี่คือกำลังใจที่จะเกิดขึ้นในทุกๆวัน เพราะที่นี่คือเปิดแผนที่ชีวิตลิขิตเอง by ณัฏฐ์หมอใจ หากคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ กดหัวใจ คอมเมนต์ แล้วแชร์ออกไปให้คนที่คุณรักนะคะ